สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษแล้วนะครับแอปกำลังจะออกเดินทางนะครับ เอารถไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดนครพนมนะครับ คลิปนี้ก็อยากจะทำเป็นรีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับว่า ลูกค้ามาซื้อรถกับเราทั่วประเทศเลยนะครับ มาจองรถกับเรา เราส่งรถมีบริการส่งให้ถึงที่ทั่วประเทศจริง ๆ นะครับ ก็อยากจะให้ลูกค้าติดตามดูนะครับในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ เราจะเดินทางไปส่งรถเจ้า Mazda สอง นะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับ เป็น Mazda สอง รุ่น เอส แอล สี่ ประตูสีขาวนะครับ วันนี้คลิปนี้อาจจะไม่อาจจะไม่ได้เอาไปด้วยนะครับ เพราะว่าต้องเดินทางหลายอย่างนะครับ ก็เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับ ลูกค้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามชมกันนะครับว่าเราจะกำลังจะเดินทางไปวันนี้ตรงกับวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งไปถึงก็จะเป็นช่วงเช้านะครับ เราก็จะไปที่หน้าบ้านลูกค้าเลย แล้วก็จะไปส่งมอบกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันไปแล้วนะครับ ก็ฝากลูกค้าที่สนใจมองหารถนะครับ หรืออยากจะจองรถกับเรานะครับ ก็ดูคลิปนี้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่าเรามีบริการให้ถึงที่จริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวแอปขออนุญาตเช็ครถนะครับ ความเตรียมพร้อมนะครับ ที่จะขับรถออกไปเลยนะครับ ผมเป็นไงฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ เป็นช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ก็จะเตรียมออกเดินทางนะครับ เราก็เตรียมตัวดูเช็คนะครับ รถนะครับ ที่จะออกเดินทางไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็สีขาวมุกเราขัดสีเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้แอปเพิ่งเอาออกมาจากห้องส่งมอบเลยนะครับ อย่างที่รีวิวไปเมื่อ อี พี ที่แล้วอะนะครับ ก่อนหน้านี้รถน่ะจอดไว้ในที่ ห้องส่งมอบไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้ให้โดนฝุ่นให้โดนอะไรเยอะนะครับ แล้วก็นี่ครับเตรียมพร้อมแล้ว แอปจะไปเดินทางกับพี่อีกหนึ่งคนนะครับ สลับกันขับรถไม่ใช่ว่าไปคนเดียวนะครับ อย่างอื่นที่สำคัญเลยนะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลว่าเฮ้ยขับไปแล้วจะอันตรายมีอุบัติเหตุอะไรยังไงของเรามีการแจ้งประกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกันก็เดินไว้เรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วเราจะมีรถส่งมอบเนี่ยหลายแบบนะครับ ลูกค้าที่ประสงค์ที่จะให้เราขับไปให้อย่างเคสนี้ก็ตามนี้สามารถทำได้ หรือจะให้เราส่งแบบ รถยกก็มีนะครับ ลูกค้าไม่ใช่จำเป็นจะต้องว่าให้เราขับไปส่งให้ถึงที่ตลอดเลย บางท่านอาจจะกังวลนะครับ ว่ากลัวเลขไมล์จะขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะตัดสินใจเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เตรียมตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะออกเดินทางกันไปแล้วนะครับ ยังไงก็ติดตามชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ที่มอเตอร์เวย์นะครับ เราจะใช้เวลาเดินทางไปสู่นครพนมนะครับ ก็ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ ลูกค้าที่ สนใจนะครับ ที่จะให้เราขับรถไปส่งนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า คนขับเรามีให้กันถึง สอง คนเลยนะครับ มีพี่ที่โชว์รูมช่วยกันนะครับ เป็นทีมงานส่งให้ให้อยู่แล้วนะครับ ก็บรรยากาศกลางคืนนะครับ ลูกค้า ยังไงเดี๋ยวไปถึงช่วงเช้ากันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดู บรรยากาศส่งมอบรถลูกค้ากันนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ที่อำเภอนาว่า จังหวัด นครพนมนะครับ ก็เข้ามาใน ซอยลึกนิดนึงนะครับ ของเราบอกแล้วส่งให้ทั่วไทยจริงๆนะครับ บรรยากาศสดชื่นมากนะครับ ตอนเช้า อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เราก็จะถึงจุดหมายที่บ้านของลูกค้าแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้แอปก็มาถึงที่อำเภออะไรนะนาว่าจังหวัด
นาว่า นครพนมค่ะ
นครพนมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงเช้าเลยก็อันนี้น้องชื่อ
มีโอค่ะ
น้องมีโอ
มิมี่ค่ะ
น้องมิมี่นะครับ ก็เป็นตัวแทนคุณแม่เมื่อกี้เนาะคุณแม่ก็เป็นคนซื้อรถให้นะครับ ก็เอาไว้ใช้ที่บ้านนะครับ ก็ อยากจะสอบถามนิดนึงในการบริการของเราว่าเราส่งจริงไหมอะไรไหมรู้จักจากพี่แอปมาทางไหน
หนูรู้จักทาง YouTube ค่ะ
ทาง YouTube ใช่ไหมครับก็ขอบคุณมาก ตอนนี้โซเชียลอะไรทุกอย่างมันสามารถซื้อรถได้โอ้ทุกทั่วประเทศแล้วอะนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเลย เราก็มาส่งรถให้ถึงที่เลยนะครับ ก็อยากสอบถามการบริการของพี่แอฟหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ บริการก็ดีมากๆเลยค่ะ ส่งถึง เลยค่ะ
ครับ
ส่งถึงที่ไว้ใจแน่นอนไว้ใจได้แน่นอนค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ น้องอาจจะพูดน้อยหน่อยเนอะ
ค่ะ
<laughs> โอเค ก็พี่อัพก็ขอยินดีด้วยเนอะก็ได้รับรถคันใหม่ไปแล้วนะครับ ก็ขอให้อ่าขับรถก็ปลอดภัยทุกที่นะครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาแล้วก็ร่ำร่ำรวยนะครับเดี๋ยวมาออกกับเราใหม่ในรุ่นใหญ่ ๆ เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ